สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของพรเทพนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เด่นหน้าปกของพรเทพงวดนี้นะคะ เด่นบนล่างเลยนะคะ 4 กับ 4 ค่ะ รองที่ 7 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีชุด 2 ตัว ก็จะมี 4 3 4 2 4 6 4 8 7 3 7 2 7 6 7 8 5 3 5 2 5 6 5 8 ค่ะ ดูแนวทางเทียบงวดเก่าของเขาก่อนนะคะ งวดที่แล้วให้เด่นที่ 2 รองที่ 1 นะ บนล่างเขาบอกมาล่างนะคะ ออก 3 2 ล่างนะคะแต่ชุด 2 ตัวไม่มีติดนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นนะคะ ดูข้างในเล่มกันค่ะ พรเทพค่อนข้างที่จะนั่นมากเลย ตรงนี้หน้านี้หมัดเด็ดนะคะ หน้าแรกเคยเลยค่ะ รางวัลที่ 1 หมัดเด็ด มีเลข 3 กับ 6 นะคะ ตรงนี้ก็จะมี 3 2 3 7 3 5 3 9 เลขลำดับหน้า 3 ดีมากๆ มี 6 2 6 5 6 7 6 9 ค่ะ หน้าแรกไม่เข้านะคะ งวดที่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำทิพย์ เด่น 3 กับ 6 นะคะ ตรงนี้น่าจะ 5 2 3 5 2 ค่ะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าให้ 1 กับ 8สีเขียวไม่เข้านะคะงวดที่แล้วนี่ข้างใน ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว นิตยสารแม่นจริง มาดูหน้านี้กันค่ะ ชาวบ้านบอกเลขค่อนข้างที่จะแม่นเลย งวดนี้ค่ะ คุณอินให้เด่นที่ 5 นะคะ มี 53 56 57 52 ค่ะ คุณแดงให้เด่นที่ 1 มี 13 16 17 12 ค่ะ คุณจอยให้เด่นที่ 0 ค่ะ ตั้งฉากตรงก่อน คุณจอยให้เด่นที่0 0 3 0 6 0 7 0 2ค่ะตรงนี้ท้าย2ตัวให้เด่นที่5นะคะงวดนี้53 56 57ค่ะ งวดที่แล้ว คุณจอยให้เด่นที่2นะคะไม่มี2 2 3 3 2เนาะ เข้าแค่ตัวเด่นนะคะงวดที่แล้ว8ก็ไม่เข้าประมาณนี้ค่ะ หน้านี้แคปได้แคปนะคะ เก็บไว้เทียบดู1 2 3 4 5 6 7ต่อไปเลย หน้านี้ ตีซอก9561ค่ะ ท้าย2ตัวให้เด่นที่5นะหน้านี้52 57 53 58ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้านี้ จ่าหน่วยกรุงเก่า จ่าหน่วยให้876นะคะจ่าทรง พลัง326งวดนี้ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน โชคดีช่วยกดจนรางวัลที่1 3กับ4อีกหน้าหนึ่งค่ะของพรเทพ น้ำทิพย์ แม่นจริงให้6กับ8นะคะงวดนี้ เลขโหราศาสตร์ ท้ายปกของพรเทพงวดนี้ค่ะ เด่นหลักร้อยงวดนี้น่าสนใจมากเลยงวดที่แล้วก็เข้า4 5 7 9 0 1 8ค่ะ10หน่วยค่ะ0 3 1 5 9 2 7ค่ะ เด่น3กับ7นะคะหลังปก ก็จะมี3 5 3 2 3 4 3 6 7 5 7 2 7 4 7 6 9 5 9 2 9 4 9 6ค่ะ รางวัลที่1 10ชุด รางวัลเลขท้าย2ตัว10ชุดค่ะ งวดที่แล้วค่ะ หลักร้อยมาที่6ที่0นะคะ10หน่วย ไม่มี4นะคะ หลุดนะ ให้2 4ประมาณนี้ค่ะ หลังปกงวดนี้ จบการบรรยายหนังสือพรเทพงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ